สวัสดีครับ ผมรถน้ำพัทยานายต้นครับ วันนี้ผมมารีวิวรถบรรทุกน้ำหกล้อ เจ็ดพัน ลิตรครับ คันนี้เหมาะกับเติมสระว่ายน้ำ ลงน้ำตามโรงแรม คอนโด โรงงานอุตสาหกรรม แคมป์งานก่อสร้าง ที่ต้องการใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภค ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ห้า ห้า สาม ศูนย์ ติดต่อคุณต้นโดยตรงครับ หรือท่านใดต้องการงานเติมน้ำเค็มน้ำทะเล กลุ่มสัตว์เลี้ยง เลี้ยงปลาทะเล ติดต่อเข้ามาได้ครับ เรามีบริการน้ำเค็ม น้ำทะเลช่องแสมสาร ซึ่งเป็นน้ำที่คุณภาพดีเหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ทะเล ทุกชนิดครับ สอบถามติดต่อเข้ามาได้ครับ ช่องทางติดต่อ ค้นหาทาง Google หรือ Facebook ทางช่องทาง YouTube เซิร์ชรถน้ำพัทยานายต้น พิมพ์ข้อความสอบถามได้ครับ เรายินดีให้คำปรึกษาแนะนำทุกเคสครับ ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามแฟนเพจรถน้ำพัทยานายต้น ขอบคุณครับ